ค่ะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วใน part ของนิวซีแลนด์นะคะ เกาะเหนือ versus เกาะใต้ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงที่เที่ยวกิจกรรมที่ควรจะไปทำที่เกาะเหนือและเกาะใต้ค่ะ แชร์ประสบการณ์ high school ที่นิวซีแล
นิวซีแล นด์
นด์ทีมเกาะเหนือ versus
ทีมเกาะใต้ เย้
ก่อนอื่นนุ่นก็จะมาพูดถึงโอ๊คแลนด์ซึ่งเป็นเมืองที่นุ่นไปเรียนมา โอ๊คแลนด์จะเป็นเมืองที่ตึกสูงค่อนข้างเยอะ ในเมืองก็จะมีเน้นเป็นตึกที่เที่ยวก็จะแนะนำเป็น Sky Tower ค่ะ Sky Tower ก็เป็นตึกที่สูงที่สุดในโอ๊คแลนด์ เราก็จะเห็นวิวทั่วเมืองในโอ๊คแลนด์สวยมาก recommend ให้ไป ที่เที่ยวแบบธรรมชาติที่อยู่ในโอ๊คแลนด์ก็จะเป็น Mount Eden ค่ะ เป็นภูเขาไฟที่ไม่ปะทุแล้ว ก็จะแบบยุบลงไป ก็ต้องเดินขึ้นไป เห็นวิวรอบๆเมือง เป็นภูเขาที่แบบมันระเบิดไปหมดแล้วค่ะ กิจกรรมที่ไปกับเพื่อนชาวนิวซีแลนด์ไปปิกนิก park ในเมือง ในเมืองก็จะมีพวกแบบหอศิลป์ museum วันที่อากาศดีๆ วันที่แดดออกอะถ้าเราไปพวก museum หรือหอศิลป์ด้านหน้าค่ะ เขาก็จะมานั่ง chill กัน เพราะว่าส่วนมากโอ๊คแลนด์ก็จะแบบฝนตกแล้วลมแรงมาก แล้วก็แบบว่าหลายๆคนไปนิวซีแลนด์ก็อยากไปดูสัตว์อืมตอนนั้นนุ่นอยากไปดูก็คือแบบเป็นนกกีวีค่ะ เป็นนกประจำชาติของนิวซีแลนด์เลย หาเจอได้แบบยากมากๆ หากินในตอนกลางคืน ซึ่งเราไม่สามารถแบบเดินเดินอยู่แล้วไปเจอนกกีวีได้ระหว่างทางแล้ว มันลดประชากรไวมาก ซึ่งที่นุ่นไปดูก็คือเป็นสวนสัตว์ค่ะ ต้องไปดูตอนกลางคืน เข้าไปดูแบบครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยนั่งรอกว่าจะเห็นนกกีวีออกมาแบบหากินหนึ่งตัว เราต้องใช้เวลากับนกกีวีมากๆ ถ้าเราแบบอยากเห็นตัวเป็นๆของมัน นิวซีแลนด์จะอนุรักษ์ไว้ เพราะว่าถือว่าแบบเป็นสัตว์ประจำชาติของที่นู่นค่ะ
เมืองที่ฟ้าไปมานะคะเทียนาวค่ะ มันจะมีที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่ออยู่ชื่อว่ามิลฟอร์ดซาวค่ะ คือเป็นการท่องเที่ยวแบบล่องเรือดูฟยอร์ดฟยอร์ดคือเป็นพื้นที่ที่ลักษณะเหมือนอ่าว ที่ล้อมด้วยแบบภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะเป็นภูมิประเทศที่เกิดจากการถูกธารน้ำแข็งกัดเซาะล่องเรือดูกันก็จะเจอแบบแมวน้ำเจออะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Lake เทียนาวค่ะ คือเป็น lake ตรงโซนที่เป็นเมืองเลยใหญ่มาก แล้วก็น้ำนิ่งน้ำใสมาก คือถ้าช่วง summer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคนมาลงเล่นน้ำในทะเลสาบเยอะมาก ช่วง winter ที่เป็นแบบน้ำนิ่งๆ มันจะสวยแบบที่มันจะสะท้อนภูเขาเหมือนเป็นกระจกเลยอะคือสวยมาก กิจกรรมส่วนใหญ่ที่ทำกับเพื่อนๆอะก็จะเป็น feel ธรรมชาตินิดนึงเดินเล่น route ตรงริม lake คือไม่เชิงเดินป่า เดินแบบชมวิว หรือว่าแบบนั่งปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิวซีแลนด์จะขึ้นชื่อในเรื่องของ road trip มากๆ ตอนที่นุ่นไปอยู่กับ host โชคดีมากๆที่ host อะชอบ road trip อย่างเช่นแบบนุ่นอยากไปเมืองแบบโรตารัวมากๆ ซึ่งก็อยู่ในเกาะเหนือค่ะ แต่ต้องแบบขับรถลงมา ที่เที่ยวไม่ที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือไวโอทาฟุไม่ควรพลาดบ่อน้ำร้อนอะจะมีสีแบบสดใสมาก แต่ว่าจริงๆแล้วห้ามลงนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบบ่อที่ร้อนมากๆ สีมันจะแบบคละสีไม่เหมือนกับในรูปเลย คือสวยกว่าในรูปอีก ซึ่งกิจกรรมที่นุ่นไปทำที่โรตารัวกับ host family นะคะ ก็คือไปขี่เขาเรียกว่า route ค่ะ route ไลท์ของที่ โรตารัวค่ะ ก็จะเป็น route ที่ยาวที่สุดในโลก แล้วเราก็จะได้เห็นวิวธรรมชาติในเมืองค่ะ เพราะมันจะเป็นการแบบไปขี่บนดอยสูงๆ ที่เราต้องนั่งกระเช้าขึ้นไป ซึ่งแบบนั่งกระเช้าอ่ะก็จะได้เห็นวิวชิลๆอยู่แล้ว อีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองเทาโปค่ะ เทาโปก็จะมีทะเลสาบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในนิวซีแลนด์ค่ะ จะมีที่ที่หนึ่งที่นุ่นประทับใจมากๆ คือชื่อว่าฮูก้าฟอร์ค่ะ เป็นน้ำตกที่แบบไหลแรงมาก คือเชี่ยวมาก เหมือนในรูปตรงนี้ แล้วคือสีก็จะแบบเป็นสีฟ้าแบบฟ้าแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อ่าฟ้ากว่าในรูปอีก ในรูปว่าแบบฟ้าแล้ว แต่คือที่นู่นคือฟ้ามาก แล้วคือกิจกรรมที่แบบไปทำก็คือแบบขี่เรือหมุน สามร้อยหกสิบ องศาเลย เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับธารเล็กๆที่น้ำอ่ะไหลแรงมากๆ adventure ค่ะ แล้วก็มีอีกเมืองนึงที่นุ่นได้ไปก็คือ New Plymouth host ไปบ่อย เพราะว่าบ้าน grandmum อยู่ที่นั่น New Plymouth อ่ะก็จะมีทะเลที่แบบว่าเป็นทะเลทรายสีดำ เพราะว่าทรายอ่ะจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย เป็นวิวที่ไม่เคยเห็นในไทย อ่าคลื่นที่นู่นอ่ะก็จะค่อนข้างแรงกว่าไทย ส่วนมากแบบฝรั่งเขาก็จะไปแบบว่าเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักเขาก็จะไม่ค่อยเล่นน้ำเหมือนไทยเท่าไหร่เขาก็เล่นแบบกีฬาทางน้ำค่อนข้างเยอะค่ะ
ค่ะสำหรับที่เที่ยวที่เกาะใต้นะคะ จริงๆอ่ะเกาะใต้อ่ะมันจะมีเมืองสวยๆดังๆเยอะมากตัวอย่างเช่นแบบควีนส์ทาวน์ดันนิดินเอ็นเวอร์คากิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟ้าได้ไปเที่ยวหลายเมืองเลยในเกาะใต้ เพราะว่าขาไปอะค่ะทางครอบครัวไปส่งด้วยแล้วก็กะว่าจะแบบไป road trip เที่ยวทางเกาะใต้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยได้มีโอกาส road trip ดูวิวเที่ยวไปเที่ยวเกาะใต้เมืองที่ฟ้าอยู่อ่ะมันเล็กมากมันไม่มีอะไรให้ทำเท่าไหร่ใช่ไหม host อ่ะก็พาไปแบบเมืองข้างๆพาติดกับเขาไปด้วยเพราะว่ามันจะมีแบบแข่งบาสต่างเมืองอะไรเงี้ยนี่ก็ได้นั่งรถไปกับนักกีฬา <laughs> โดยที่เหมือนเป็นแบบว่าไม่ไม่ได้ทำอะไรแค่แบบเออนั่งรถไปด้วยไปเที่ยวเมืองแรกนะคะที่จะเล่าให้ฟังคือควีนส์ทาวน์ค่ะคือจะเป็นเมืองที่สวยมากๆเป็นเมืองเล็กๆติดทะเลสาบที่ที่เราจะไปเรียนอะที่อาเนาอะมันไม่มีสนามบินมันเล็กมาก <laughs> ก็เลยต้องบินไปลงที่ควีนส์ทาวน์แล้วก็ขับรถต่อไป ที่เทียนาวค่ะควีนทาวน์อ่ะคือ landscape มันอ่ะจะสวยมากมันจะเว้าติด lake สองข้างทะเลสาบอ่ะก็จะเป็นแนวภูเขาอะไรเงี้ยค่ะเออมีบ้านคนเล็กๆอยู่กระจายกระจายกันไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะตรงข้าง lake อ่ะเขาจัดตลาดนัดขายของตัวเมืองก็สวยมากส่วนใหญ่ตึกอ่ะมันจะเป็นแบบเก่าๆนิดนึงคือไม่ได้แบบว่ายุโรปจ๋าแต่ว่าแบบ สวย <laughs> สวย ที่เที่ยวมันจะมีพวกเป็นแบบเอ่อบันจี้จัมป์อะไรอย่างงี้ก็มีฟ้าก็ไปโดดมาเหมือนกันที่ควีนทาวน์เพราะว่าอยากลองโดดบันจี้จัมป์ดูสักครั้งเหมือนมันเป็นสะพานแล้วมันข้างล่างมันเป็นน้ำแล้วน้ำมันเป็นสีฟ้ามากแบบฟ้าใสสวยมากไม่รู้เหมือนกันว่ารู้สึกว่าแบบ เออมันว้าวเนาะอี พวก lake พวกแม่น้ำในนิวซีแลนด์คือ เป็นสีสวยมาก ใสปิ๊งเลยอีกเมืองนึงนะคะ ที่อยากเล่าให้ฟังก็คือชื่อว่าดันนิดินค่ะเป็นอีกเมืองที่สวยมากเหมือนกันแต่ว่าจะใหญ่ขึ้นมาจากควีนทาวน์นิดนึงคือดันนิดินอะแบบว่าเดินเที่ยวนั่งบัสนั่งอะไรเงี้ยค่ะเที่ยวได้เพลินๆมีทั้งโซนที่เป็นเมืองเป็นช้อปปิ้งตรงกลางเมืองอะเป็นลานเรียกว่า The Octagon ที่เป็นแบบรูปแปดเหลี่ยมตรงรอบๆอะมันก็จะมีพวกโบสถ์พวกสิ่งปลูกสร้างที่เป็นแบบสวยๆอะไรเงี้ยคือตรงนั้นอะก็วิวสวยมากเหมือนกันก็คือจริงๆฟ้าได้ไปเที่ยวเดนิดินแค่ไม่กี่วันแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบเออชอบชอบมากเดินทางสะดวกสบาย ก็มีอีกเมืองนึงชื่อว่าอินเวอร์คากิลนะคะไปมาสองสามรอบมีที่เที่ยวอ่ะที่เป็น route เดินนะคะชมวิวชื่อว่า Southern Scenic Route เป็นแบบทะเลสาบแต่เราจะอยู่บนเนินเขาอะไรเงี้ยค่ะก็คือชมวิวไปตลอดทาง คือ host อ่ะเหมือนมีบ้านพักตากอากาศอยู่ตรงแถวโน้นอะไรเงี้ยมันเป็นหน้าแบบหน้าหนาวแหละแต่ว่าคือไม่ใช่เป็นแบบหิมะตกขนาดนั้นแต่ว่า host อะไปเล่นเซิร์ฟกัน ที่ทะเล <laughs> ก็คือส่วนเราอะรู้สึกว่ามันหนาวเกินไปมากก็เลยถ่ายรูปอยู่บนฝั่งโบกมือให้กำลังใจแทนอะไรอย่างนี้คนไทยเนาะ หนาวไปก็ไม่ได้ร้อนไปก็ไม่ได้ ค่ะก็คือใครอ่ะที่ชอบการเที่ยวแบบเที่ยวธรรมชาติแต่ละเมืองค่ะมันก็ไม่ได้ห่างกันแบบมากเกินไปอ่ะคือมันยังสามารถแบบ โรดทริปแล้วก็แบบแวะนู่นนี่หรือใครที่คิดว่าแบบเออไม่เคยไม่เคยเที่ยวแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบมาสัมผัสดูอะไรเงี้ยลองนิวซีแลนด์
ค่ะนิวซีแลนด์น่ะก็ได้ชื่อว่าแบบเป็นประเทศที่เป็นสวรรค์ของธรรมชาติค่ะเพราะว่าธรรมชาติอ่ะจะรอบล้อมไปทั้งเกาะเหนือแล้วก็เกาะใต้เลยค่ะคือผู้คนที่นู่นก็จะเป็นมิตรมากๆเหมาะสำหรับว่าน้องๆที่จะไปเรียน high school เป็นครั้งแรกคุณครูก็แบบว่าจะ take care เราดีมากๆแล้วก็แบบแน่นอนว่าที่นู่นน่ะจะมีกฎหมายแบบคุ้มครองนักเรียนต่างชาติที่ไปที่นู่นอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้เลยอายุไม่ถึงสิบแปดค่ะก็จะต้องอยู่กับ host family เรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกันแล้วก็เรียนรู้ภาษาอย่างเงี้ยค่ะภาษาเราก็จะแบบว่าพัฒนาไวขึ้น ค่ะ ถ้าสมมุติใครสนใจก็ติดต่อเรา Dream Abroad เหมือนเดิมได้เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่หนึ่ง แล้วก็คลิปที่สองของนิวซีแลนด์ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ โอเค วันนี้เราก็มาแชร์เรื่องนิวซีแลนด์ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย
ได้ค่ะ
Dream Abroad เรียนต่อต่างประเทศ ใครใครก็ไปได้